แม่ ถ่ายอะไรอะ ชานมจะนอนแล้ว จะกวนหนูได้ไหม หนูคือชานมค่ะ หนูเพิ่งได้อายุหกสิบเอ็ดวันนะคะ แต่หนูตัวโตมากเลยค่ะ รับหนูไปไว้บ้านไหมคะ หนูน่ารักนะ
<laughs> สายสวบ สวบได้ทุกเรื่อง มาแล้ว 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 แต่ละมื้อ เป็นหยังลูก หือ อืม อยากเล่น สายสวบอีหลีเนาะหนูเนี่ย หนูชื่อชานมค่ะ หนูอายุเท่าไหร่ สองเดือนหนึ่งวัน หรือชื่อเล่น ชื่อว่าอ้วนค่ะ อ้วน อ้วน เออเออแม่เจ็บ แม่เจ็บลูก มักสวบอีหลี หนูก็มักสวบแต่หนูเป็นสายสวบติลูก หืม หืม แม่ก็เจ็บได้ล่ะลูกกัดแม่จังซั่น หืม อ้วนอ้วน อ้วนเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น มักกัดมักสวบ เรื่องสวบขอให้ไว้ใจอ้วนได้เลย แม่ก็เจ็บซั่นตั่วลูก อุ้ย แขวแหลมตะนาย แขวคือแหลมแท้ลูก หึ หึ แขวแหลมแขวหยังคักแน่แท้ลูก อะ เฮ็ดหยังล่ะบัด ทำการประท้วง เหมือนกินข้าวบ่อิ่ม ประท้วงไว้ก่อน หนูเป็นหยัง บ่มีหยังดอกอยู่ในตู้เย็นน่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดเลย บ่พอใจ นอนล่ะ เฮ็ดหยังบ่พอใจก็นอนไว้ท่า แทบจะบ่เห็นตา ดำใส่กันเบิด อ้วงอ้วง อ้วงอ้วง อ้วง